โอเคก็วันนี้ผมได้อนุมัติความคิดเห็นของพวกมันเอามาไว้แล้วครับ แล้วแล้วผมจะให้ทุกคนเข้าไปตอบกลับแบบด่าพวกมันเลยครับ แบบว่าเข้าไปด่าพวกมันเลยครับ แบบว่าเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าไปด่าพวกมันนะวิธีที่จะเข้าไปด่าพวกมันให้ดูในคลิปของผมนะครับว่ามีพวกมันไหนมีอยู่ที่ไหนมั่งมีพวกมันอยู่ในคลิปไหนมั่งแล้วก็ให้ไปหาคลิปครับแล้วก็ แล้วก็ให้ไปคอมเมนต์ด่าพวกมันนะวิธีเข้าไปหาคอมเมนต์พวกมันเนี่ยก็ให้กดไอ้ตรงนี้ครับที่ที่เป็นรูป ที่เป็นอยู่ใกล้กับตัว X นะครับอยู่ใกล้กับตัว X นะ พอกดเข้าไปให้เลือกว่าใหม่สุดก่อนครับ แล้วก็ให้เลื่อนหาเนี่ยเนี่ยให้ไปด่าพวกมันเลยครับให้รีบไปด่าพวกมันก่อนนะครับให้รีบไปด่าพวกมันก่อนที่แบบว่าคอมเมนต์พวกมันจะหายไปครับ นี่ครับให้รีบไปด่าพวกมันก่อนเลยนะครับ โอเคมีแค่นี้แหละ